เมื่อเราอยู่ที่ฝั่ง คือทะเลมันจะมีฝั่ง เราผู้เดินยืนอยู่ที่ฝั่งจะเห็นแต่ซากศพ สิ่งที่ปรักหักพังเพราะว่าทะเลนี่เวลาเรืออับปางอะไรก็แล้วแต่เขาจะซัดเข้าฝั่งศีลธรรมเบื้องต้น เรายังไม่เข้าถึงธรรมะอันลึกซึ้งอยู่พื้นๆจะเจอแต่เรื่องพวกนี้ แต่ให้เชื่อเถอะว่าลึกลงไปกว่านั้นในธรรมในวินัยอันคัมภีรภาพเนี่ยไม่มีสิ่งเหล่านี้ดังนั้นนี่คือศีลธรรมเบื้องต้นที่ต้องพบต้องเจอ พระศาสดาบอกว่าให้เรามองที่ตัวเองเห็นแล้วก็วางเห็นแล้วก็วางกรรมเป็นของบุคคล เราอย่าไปร่วมกรรมกับเขา เขาทำไม่ดีเขาไปว่ากันนี่ไม่น่าเลยอันนี้คือจิตที่ดีของเราที่สังเวชใจใช่ไหมให้ดึงจิตดวงนี้กลับคืนมาเข้าที่ตัวเราเอง อ๋อพระศาสดาบอกว่ากรรมเป็นของของตนใครทำกรรมต้องได้รับกรรมนั้นสลดสังเวชและวางอุเบกขาอย่าไปร่วมกรรมกับเขาแล้วให้ดึงจิตเรากลับคืนมาอยู่กับผู้รู้ เหตุการณ์ที่ไม่ดีที่เล่ามานั่น คือสิ่งที่ถูกรู้ ตอนนี้จิตเราไปพัวพันกับสิ่งที่ถูกรู้ก็เลยหลงไปสิ่งที่รู้เกิดอกุศลขึ้นได้ง่ายๆเลยแต่ถ้าดึงผู้รู้ออกมาสิ่งที่ถูกรู้ก็จะเกิดดับไปแล้วก็มีเรื่องขึ้นมาอีก แล้วก็มียิ่งกว่านี้อีกนั้นมาอยู่ที่ตัวเรา ความสุขก็จะเกิดพลังงานก็จะมีแคลอรี่ก็จะไม่เสียจิตก็จะไม่เศร้าหมองใช้อุเบกขาปลงสังเวชแล้วก็วางอุเบกขาอีกมุมหนึ่งต้องมีความอาถรรพ์ชาญชัยเราต้องดีให้ได้ถ้าเรามีโอกาสบทจะทำให้ดีนั่นคือเอาเป็นครูมาสอนตัวเอง อย่าหดหู่อย่าสังเวชอย่าฝ่อแยะอย่าเศร้าหมองพลิกจิตขึ้นมาเป็นความอาถรรพ์ชาญชัยแก้วกล้าร่าเริง พระธรรมมีอยู่ความดีมีอยู่แต่ทำไมไม่รู้จักทำโอ้กรรมของบุคคลน่าสงสารหนอแต่เราจะทำ เราเรียนรู้แล้วเราจะรักษาตัวรู้นี้เป็นความเจริญแห่งเรานะพุทธบริษัททั้งหลายจงมองเห็นแล้วก็ย้อนกลับมาที่ผู้รู้ ว่าควรทำสิ่งไหนว่าควรวางประการใด หากจิตรักในพุทธศาสนาเชื่อเถอะ พลังแห่งความดีมันจะ ดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นจากความเศร้าหมองสิ่งที่ไม่ดีที่เรามองเห็นนั้น เหมือนพระศาสดาเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายมีแต่ความทุกข์ ไม่พ้นทุกข์กันสักทีคนนี้ทำกรรมวนตายเกิดตายเกิดอยู่ สลดสังเวชใจแต่ดีดเป็นพลังแห่งพุทธะตั้งความปรารถนาเลยว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งเพื่อจะตรัสรู้ธรรมขนสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ออกจากห้วงทุกข์รู้จักไม่รู้จักก็ตาม นี่คือจิตของพุทธะ หากว่าเราเป็นลูกของพุทธะเมื่อกี้กล่าวคำสัจจะปณิญาณแล้ว พุทธบุตรไงก็ต้องทำตามพ่อดึงจิตที่เศร้าหมองกลับคืนมาเปลี่ยนแปลงความสังเวชเป็นความอาถรรพ์ชาญชัยแก้วกล้าร่าเริงตั้งใจรักษาไว้หากว่าสิ่งนั้นเป็นขยะเป็นสิ่งไม่ดีก็อย่าเอาไปใส่คนอื่นฝังเอาไว้ให้มันดับไปจงปลูกแต่สิ่งที่ดีขึ้นมาเรื่องราวต่างๆเหมือนขยะก็ฝังไว้ใต้ดินแล้วก็ปลูกต้นความดีซะมันก็จะเป็นอาหารของต้นความดีให้งอกงามขึ้นมาด้วยกายวาจาใจของเราพูดแต่สิ่งดีๆคิดแต่สิ่งดีๆ ต้องรู้ให้เท่าเอาให้ทัน อนุโมทนา